แฟนคลับช็อก แม่น้ำหนึ่งปิดฉากรัก สี่ ปี หย่าขาดกับสามีแล้ว ถูกอวยยศให้เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยสำหรับแม่น้ำหนึ่ง ที่ตอนนี้เธอประกาศงดจุดธูปปู่สามงวด หลังจากขอปู่ไว้ และต้องทำตามสัจจะ สำหรับเรื่องนี้หลายคนคงรู้จักเธอเป็นอย่างดีแล้ว วันนี้เราจะพาไปอัปเดตเรื่องหัวใจของแม่น้ำหนึ่งกันค่ะล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้โพสต์คลิปลูกๆทั้งสามคน ผ่านทางแอป TikTok พร้อมข้อความกำกับในคลิปว่า สู้ไปด้วยกันนะลูก และอธิบายเพิ่มเติมว่า ต่อจากนี้มีกันสี่คนแม่ลูกแล้วนะ แม่จะดูแลพวกหนูให้ดีที่สุด แม่เลี้ยงเดี่ยว หนึ่งเลิกกับรุ่งแล้วค่ะ แต่เราจบกันด้วยดี และเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกต่อกัน ซึ่งประเด็นการเลิกกัน แม่น้ำหนึ่งได้เปิดใจกลางไลฟ์สดไว้ว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรง มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า หนึ่งยังไหวแน่นอน ไปต่อกับชีวิตได้ และจะหย่ากันในอาทิตย์หน้า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาเป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นสามีที่ดี แต่มีบางเรื่องที่หนึ่งน้อยใจเสียใจ แต่เราต่างก็รักกันมาก ทั้งนี้ก็เลิกกันด้วยความรัก ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจแม่น้ำหนึ่งเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com